ถ้าพระอาจารย์พูดว่าสว่างให้นักเรียนพนมมือ แบบจะไม่มีเสียงแป๊ะอะไรนี้ไม่นะครับ อ่าสะอาด สว่าง อ่า ถ้าพระอาจารย์พูดว่าสงบเอามือขวาทับมือซ้าย นะครับอ่าทดสอบนะครับสะอาด สะอาด สว่าง สงบ โอ้ อบรมในบรรยากาศมากนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็น่าจะเป็นเสียงประชาสัมพันธ์ หาเสียงนะครับ เมื่อวานก็พูดผิดพูดถูกอยู่นะครับ ทำแล้วทำอยู่ทำต่อนะครับ เมื่อวานรถประชาสัมพันธ์รถหาเสียงมาพระอาจารย์เบอร์พูดไปนะครับ ได้บรรยากาศอ่ะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะได้เข้าสู่การ อบรมเข้าสู่การ อบรมในวันนี้นะครับก็เราจะได้เป็น อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ
ไม่ต้องดึง ไม่ต้องมีใครชักชวนมาก เพียงแค่อ่านป้ายโครงการรู้เลยว่าให้มาทำอะไร หลวงพ่อนี่เป็นพระก็จริงนะ แต่เวลาไปไหนเวลาเขานิมนต์ไปไปไหนอ่ะนิมนต์ไปเทศงานศพ เราจะไปเทศเรื่องแต่งงานไม่ได้ เขานิมนต์ไปเทศงานแต่งงานจะไปเอางานศพไปเทศมันก็ไม่ได้ นั้นต้องดูวัตถุประสงค์ว่าเราจะไปให้ถึงวัตถุประสงค์นั้นอย่างไร นั้นนักเรียนในระดับชั้นม สี่ เป็นผู้ใหญ่แล้ว การนั่ง ไม่น่าห่วงเพราะพวกเราโตแล้ว
อยู่นะครับยังไม่ต้องคว่ำลง
ให้รู้สึกตัว คว่ำมือลง
คว่ำลง
ที่ขา ขวา ให้รู้สึกตัว
ต่อไปมือซ้าย
เลื่อนมือซ้ายขึ้นหน้าอก ให้รู้สึกตัว เอามือซ้ายออกมาตรงข้าง
ออกมาเหมือนกันเลยครับเหมือนมือขวา
ให้รู้สึกต
เหมือนมือขวาเลยนะครับ
ัว ยกมือซ้ายลงที่ขาซ้าย ตะแค
อ่า
งไว้
ตะแคงไว้หรือตั้งไว้นะครับ
ให้รู้สึกตัว คว่ำมือลง
อ่า
ที่ขาซ้าย
อ่านี่แหละเขาเรียกว่า สมาธิสิบสี่จังหวะ นับให้นะครับ ถ้าพระอาจารย์นับหนึ่งก็เอาสติไปที่มือขวาตั้งขึ้น หนึ่ง สองยกขึ้นมา สามมาที่สะดือ ต่อไปมือซ้าย เหมือนกันครับตั้งขึ้นสี่ ห้า จะมาทับมือขวาหก นะครับต่อไปมือขวาขึ้นมาระหว่างอกเจ็ด ออกแปด เก้า สิบมือซ้าย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม และสิบสี่ อ่ะ ดูดูแล้วพวกเราทำได้ ต่อไปพวกเราทำเองครับ มือไว้ที่หัวเข่าครับ ยืดกายให้ตรง พร้อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ต่อไปทุกคนหลับตา ทุก หลับตายืดกายให้ตรง พร้อม เดี๋ยวพระอาจารย์จะลองไม่นับจะใช้สัญญาณเสียง เอาอย่างนี้เอานะครับนักเรียนฟังให้ดีนะพร้อมนะครับ อ่ะไม่ต้องลืมตามือขวาทับมือซ้าย ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ห้า รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย หนึ่ง ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะดูทีละแถวดูทีละแถว ดูทีละแถวดูทีละแถว แถวนี้นะแถวนี้นะ เราเราแบมือแบมือแบมือ หนึ่ง สอง ยืนขึ้นครับ ห้า เจ็ดโอ้เจ็ด เฮ้ย สอนสอนให้มีสติหรือสติพระอาจารย์ไปไหนเนี่ยลืมลืมไปไม่ใช่ห้าไม่ใช่ห้า ไม่พระอาจารย์ดูว่านักเรียนมีสติไหมถ้าพระอาจารย์พูดผิดนะ สาม ห้า สอง หนึ่ง โอเคครับอ่าเดี๋ยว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 ยืนขึ้นก่อน